สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู พริกยำปลูกหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านี้ก็จะได้ผลผลิตแล้ว ได้ข่าวว่าที่อื่นน้ำท่วมกันเยอะเลย ตายเรียบนะครับ แต่ตรงนี้เป็นที่สูงนะครับ เป็นที่ไร่นะครับ ถัดลงไปก็จะเป็นที่นานะครับ ทางกระท่อมตรงนู้น ทางเลยเสาไฟไปนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อย่างนี้ป้าเขาถมดินไว้ทำที่เอาไว้ปลูกของ หน้า ฝนนะครับ เรามาดูนะครับ นี่เราจะแฝงไปด้วย ผักชีลาวนะครับ นี่ ผักชีลาวนะครับ เรา ไม่ได้หว่าน ทีนะครับหว่านห่างๆ ผสมผสานกันไปนะครับ เดือนกว่านะครับ1 เดือนกว่า1 เดือนปลายๆนะครับ ออกดอกแล้ว นี่ ซอลอออกดอกมาแล้ว <laughs> นี่นะครับ ถามมาแล้วนะครับ เป็นสบันงานะครับ ราคาไม่รู้เป็นไงบ้าง นี่นะครับ ดกมากนะครับ ดอกเยอะเต็มไปหมดเลย เห็นดอกไหมครับ ดอกมันออกจะเยอะๆหน่อย นี่ ของจริงของจริง นี่ออกเป็นเม็ดแล้ว นี่นะครับ พริกง่ามเหรอครับเขาเรียก ถ้าออกมาชุดแรกเขาเรียกพริกง่ามนะครับ จะพามาดูอีกนี่เริ่มออกมาแล้วครับ นี่พริกง่ามเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดมันจะใหญ่นะครับ ถ้าออกมาในชุดแรกเม็ดพริกง่าม ดอกเริ่มเยอะแล้วครับ ดอก นี่ดอกเริ่มเยอะแล้ว จะได้เงินแล้วจะมีเน่า ดอกเน่าอยู่ดอกหนึ่งนี่ดอกนี้ สงสัย น่าจะไม่สมบูรณ์นะครับ มีเพื่อนๆท่านไหนทราบราคานะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ พริกยำ ดินดำนะครับ ดินดำดีมาก แถวนี้นี่ ผักชีก็งามนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เอาไว้ลงทุนของแรงนี่ได้สบายเลยนะครับ พริกยำราวๆ2ไร่นะครับ ถั่วก็ราวๆ2ไร่ ถั่วอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เรามาดูดอกพริกยำกัน ดูข่าวเมื่อเช้านี้น้ำท่วมกันเยอะเลยนะครับ แถวหล่มสัก ไม่รู้ว่าจะท่วมข้าวท่วม ผักเขาด้วยหรือเปล่า ราคาของน่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าโควิดหายแล้วก็ ฝนหยุดตก ฝนมันตกแรงครับ หมูเตียน เตียนหมู หมูเตียนเตียนหมูนะครับ เราดูฝั่งนี้นะครับ นี่ แหลมออกมาอีกแล้ว นี่ใช้ได้เลยนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พริกยำนะครับ เขียวยำเขียว เริ่มแล้ว เริ่มจะได้เงินแล้วครับ นี่ เยอะเลย นะครับ ดอกเยอะเลยครับ ดอกกำลังบานนะครับ ช่วงนี้ เดือนหน้านี้ได้เงินแน่นอน เดือนหน้านี่รวยแน่นอนครับ ถ้าโควิดออก ในเมื่อเราทำมาแล้วเราก็ยอมรับมันให้ได้นะครับ เราตัดสินใจทำแล้ว เราก็ ต้องยอมรับในการ ที่ในยอมรับในเรื่องของราคาให้ได้นะครับ เนี่ยดอกกำลังบานเลยครับ ดอก บานสะพรั่งเลยดอก ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ยกเป็นร่องไว้นะครับ ยกร่องไว้2 ไร่ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พาเพื่อนๆมาดูพริกยำกัน เดี๋ยว ครั้งต่อไปเราจะไปดูรถ อีแตนที่ บ้านไหน เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ไกลนะครับ เพราะว่า โควิดล้อมรอบอยู่ แล้วก็ฝนตกอยู่นะครับ น้ำท่วมอยู่ คลิปหน้าเราจะพาไปดูรถ อีแตนหน้าตัด บ้านนางงัวกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ